สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Chonlatee sound นะครับ วันนี้มาแนะนำ Power Amp กันหน่อยนะครับ Chonlatee sound สามพันหกร้อย วัตต์นะครับ เป็นระบบ AB บริดจ์สเตอร์ นะครับ เน้นความแรงเลยนะครับตัวนี้ หม้อแปลงที่ใส่ก็จะเป็นหม้อแปลง C-Core สี่พัน วี เอ นะครับ แล้วก็เดินระบบในเครื่องนะครับ โดยผมเองเลยนะครับ ผมเป็นคนประกอบเองทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง สี่นิ้วจุดสองนะครับ ลึก ยี่สิบห้า นิ้ว ก็ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นแจ็ค phone นะครับ แจ็ค อาร์ ซี เอ สามขา มี speakon แล้วก็ที่ต่อสายลำโพงนะครับ แบบกดๆแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายเลยนะครับ สเปคนี้แบบนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ขับเบสนะครับ เน้นขับเบสโดยเฉพาะเลยพวกนี้นะครับ จะเอาไปเป็น สิบแปด นิ้วโครงหล่อไว้สี่แม่เหล็กหนึ่งชั้นสองชั้นก็ได้หมดเลยนะครับ ข้างละสองถึงข้างละสามนะครับ ถ้าสเปคประมาณนี้สบายๆ หรือจะเอาไปขับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ขับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้านะครับ ก็ได้นะครับ ข้างละสองสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ของใหม่นะครับ งานประกอบใหม่ ของที่เป็นยี่ห้อผมนะครับ ถ้าเป็นของใหม่จะเป็นงานรอประกอบ รอคิวประกอบทุกเครื่องเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้ที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ หรือใครรอมือสองก็จะมีเรื่อยๆ มีเรื่อยๆนะครับ รอคลิป รอดูคลิปกันไว้นะครับ ส่วนเครื่องนี้ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งไว้นะ โอเค มา test กันดีกว่านะครับ
หลงลม จนไม่ อยากมอง เห็น ลำตะคองคิดถึงน้อง เองบาง เหมือนดังเนินพระนาง รถทัวร์เล่ ถึงกลางทาง แม่โอ้ ตา เจ้า
โอเคนะครับ ใครสนใจ power amp แบบนี้นะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับ ที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย Chonlatee sound ระบบ AB บริดจ์สเตอร์นะครับ